เล็กๆหรอกไม่ได้กล่องใหญ่หรอก ขออภัยนะคะลุงระวี <laughs> ลุงระวีไปเห็นลุงระวีก็เลยบอกนิดนึงอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะสร้างรายได้เราก็จะต้องไม่ใส่พวกใจมีเพื่อนที่รู้จักตั้งแต่เริ่มทำเรียวค่ะเขาก็มาเขามาแป๊บๆคนละ ไม่ถึงสิบยี่สิบนาทีเนาะเขาก็ไปอย่างเงี้ยค่ะคือมันไม่รู้กฎที่อยู่สิคะส่งไปในไลน์อ่ะหรือลุงระวีจะออกไปส่งให้ ส่งกล่องเล็กๆหรอกไม่ได้กล่องใหญ่หรอก ขออภัยนะคะลุงระวี <laughs> ลุงระวีไปเห็นลุงระวีก็เลยบอกนิดนึงอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะสร้างรายได้เราก็จะต้องไม่ใส่พวก กินกับส้มตำกินกับหยังก็สิหวานเนาะผักอะอร่อยอร่อยเด้อ ลุงระวีก็โตกินผักเด้อปลูกผักกับพ่อกินไหม มากเดี๋ยวลุงระวีส่งไปให้ชิม ต่อไปแม่ต้อยก็ทำกินเองนะคะ <laughs> กินของลุงระวีแล้วถ้ามันอร่อยก็ค่อยไปทำกินเองค่ะ ทำให้อร่อยคุณจัน ขึ้นให้ครบครึ่งชั่วโมงทักทาย เออลุงระวีเห็นพี่ที่เขาอันที่เขาพานเออ ไปเยี่ยมบ้านของคุณบุญยังจันตั้งคุณบุญยังอาจจะส่วนใหญ่คลิปจะมีเพลงเยอะนะคะ ถ้าจะสร้างรายได้มันจะ คุณจะทำยังไงอะเราต้องไปดูคลิปเด่นๆดังๆมันมีคลิปเยอะๆให้เราดูนะคนที่ดังๆช่องดังๆใหญ่ๆอะค่ะพี่ อากาศมันเย็นขายไม่ได้ หนูจะต้องเลือกมะพร้าวน้ำหอมที่มันเป็นมะพร้าวน้ำหอมแกงลูกใหญ่ นะคะ ขอให้มีรายได้เยอะๆค่ะทุกคน เสียงไก่นี่ก็น่าจะลงคลิปได้นะคะพี่ ภาวิตาบอกเย็นมากเลยวันนี้ อืมจะได้เผ็ดหน่อยๆน้องชวนบอกนะคะ อันนี้มันหลุดค่ะ พี่ๆแม่ๆอ่าแม่ๆก็ห้าหกเจ็ดคนนะที่รวมกันเจอวันแรกจะเจอพี่แววก็เจออยู่ช่วงประมาณสามเดือนกว่าหรือจะเข้าสี่เดือนก็ไม่รู้ลุงวีนะคะ เอ่อพี่เงินอ๋อคุณพี่สมัยบอกผ่านได้สิบแปดวันโอ้ ผ่านมานานแล้วเหรียญวิ่งดีไหมคะคุณได้คลิปเดียวอยู่ เดียวอยู่ค่ะพี่ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทั้งคุณพี่สมัยและพี่กนกวรรณค่ะ ขอให้ปังๆนะคะเหรียญไหลค่ะพี่ลงทิลา ถ้ามี <laughs> ถ้ามีก็ ทักลุงระวีบ้างนะคะ แม่โมเนได้หมดทักทายเอ่อพี่สุภาใช่ไหมคะเขาบอกว่าต้องทำให้ยาวขึ้นนะคะ ให้ยาวมากกว่าหนึ่งนาทีครึ่งสองนาทีสามหนูก็เห็นนะบางคนอ่ะพี่ที่เขาผ่านนานแล้วนะประมาณเดือนแล้วว่ามันจะ ควรจะทำยังไงอะเราต้องไปดูคลิปเด่นๆดังๆมันมีคลิปเยอะๆให้เราดูนะคนที่ดังๆช่องดังๆใหญ่ๆอะค่ะพี่สำเร็จนะคะ <laughs> นอนพักผ่อน คุณจันทพรทักทายพี่กนกวรรณนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่กนกวรรณทักทายคุณจันทพรตอบกลับนะคะ แม่วิภารัตน์สวัสดีคุณกนกวรรณนะคะ แม่เพื่อนๆทุกคนนะคะ ของแม่วิภารัตน์ยังไม่ตัดจ้ารอให้สุกเยอะๆอ๋อ รอให้สุกเยอะๆจ้ะเอาได้ มีรายได้สร้างรายได้หรือยังเนาะลุงระวีไม่ได้เข้าไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมอะไรนานแล้วค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ กินเนาะเวลาเราจะใช้มันอะหรือไม่ก็ ปอกเปลือกแล้วก็เอาน้ำไปกดไปอะไรเอาประมาณนั้นบ่ายสองโมงอ๋อ อ๋อ คุณมนเฮ็ดได้หมดบ่ายว่าเราต้องทำยังไงคะแล้วก็ไม่ค่อยได้มีการรวมตัวเนาะแรกๆค่ะพักหลังๆมาก็เริ่มรวมตัวกันจ้ะ ก็ได้มาเจอพี่ๆในกลุ่ม มันเป็นสัญลักษณ์ยังไงคะ ลุงระวีเห็นสัญลักษณ์ที่อยู่หลังตัวเองแล้วก็พี่อีกคนนึงมันจะเป็น มันจะเป็นเหมือนธงอ่ะ พี่แววคุณพี่ยายแววทานเยอะน้ำหนักจะไม่ลดนะคะ ทานข้าวข้าวสักราชบุรีอ่ะเขาจะมีสวนมะนาวยักษ์อย่างพี่อย่างที่พี่เอามาเอามาเอามาหั่นนะคะ ผมก็ว่าอยากจะปลูกอยู่นะไม่รู้ไม่เป็นไรพักผ่อนจ้า creator คนใหม่ต้องพักผ่อนค่ะ เหนื่อยมาหลายเหนื่อยมาหลายเดือนแล้ววันนี้พักผ่อนค่ะ พักผ่อนเอาแรงสู้ใหม่ค่ะ creator ไม่มีลุงระวีค่ะ ลุงระวีขอบคุณสำหรับมิตรภาพดีๆนะคะขอให้มิตรภาพนี้ยาวนานยืนยาวไปเรื่อยๆนะคะ ลุงว่าโฆษณาเข้าหรือเปล่าไม่รู้ พี่ๆเข้าไปดูบ้านน้องชวนยังคะพี่ยังไม่ได้เข้าไปนะใหญ่ก็จะเรียกชื่อจริงๆอะค่ะ เรียกแต่ลุงระวีจ้ะถ้าใครอยากจะเรียกชื่อเล่นก็เรียกได้นะคะชื่อน้อยจะไม่น้อยป้ายขายบ้าบินนะไม่รู้พี่จะเห็นด้วยไหมพี่ก็ลองพิจารณาเนาะ ไม่งั้นมันก็จะไม่วิ่งนะ เราผ่านโฆษณาก็กินเราต้องทำให้มันแหวกแนวแตกต่างขึ้น น่าดูขึ้นนะพี่ หนูว่านะพี่ลองพิจารณาดูค่ะเอออร่อยอร่อย เปรี้ยวๆเผ็ดๆเนาะจ้ะเนาะเฮ้ย กินแต่กินแต่กินแต่เส้นกับน้ำจ้ะ กินเขากินมะม่วงแล้วก็เอาเอาปลาร้ามาใช่ไหมพี่วันหนูก็ว่าหนูเห็นอยู่คลิปของใครนะหนูขี้ลืมหนูคิดไม่ออกวันที่ไปดู ไลฟ์ของน้องชวนอ่ะเขาเอามาสั่งไม่เยอะมะพร้าวลูกใหญ่ค่ะสั่งยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสามลูกค่ะประมาณนั้น วันนี้ได้ ไก่ย่าง เนื้อย่างปลาย่างไปจังสันเนาะจ้ะเนาะคือสิแซ่บ น้องชวนวันนี้ไปถ่ายคลิปที่ทะเลมาหนาวมากมากจ้าจ้า เผื่อได้ต้นไปปลูกนะแม่โอ้มะนาวลูกใหญ่อะน้ำมันคงจะดีนะคะ แต่มันเราก็จะต้องหั่นเป็นลูกเป็นยี่สิบสาม ลุงระวีก็พากะว่ามันแพงถ้าอยู่แถวบ้านพี่ก็คงจะไม่แพงกล้วยเก้ยทางบ้านพี่ก็ถูกขอบคุณนะคะคุณพิสมัยค่ะเดี๋ยวลุงระวีไปชมไปชมคลิปไปชมโฆษณานะคะทั้งพี่กนกวรรณแล้วก็คุณพิสมัยนะคะ เดี๋ยวพี่ทำคลิปก่อนนะคะแค่นี้จันก็ดีใจมากแล้วจ้ะ พี่อยากกินถ้าอยากกินก็ส่งเอาก็ให้ที่อยู่มาเดี๋ยวลุงระวีส่งให้ส่งไปให้กินส้มเขียวหวานเหมือนบ้านลุงระวีแล้วเพราะว่าช่วงนี้ส้มเขียวหวานมันออกเยอะอยู่ที่ตลาดก็เยอะมากเลยลูกใหญ่ๆลูกโลห้าสิบบาทแถวนี้ค่ะ ปากจะแตกนะคะหน้าหนาวแต่ปีนี้ใช้ใช้ครีมมะพร้าวตัวก็ไม่แตก ปากก็ไม่แตกค่ะ ดีหน่อย แต่ก่อนนะพอหนาวมอแถวทางบ้านเฮามันจะเป็นอีหยังส่วนใหญ่มันจะเป็นส้มเนาะช่วงเนี้ย แม่วิภารัตน์ฟังอยู่จ้าจ้าแม่ต้อยทุกคนคุณจันจะไลฟ์เที่ยงวันสี่สิบนาที อ๋อของคุณลูกอ๋อของของหนูก็มีเหรอคะไม่หนูไม่เคยเห็นนะปกติหนูเข้าทำคลิปกินอ่ะเขาทำแบบถาดใหญ่ๆคุณจันแล้วก็กินอร่อยอร่อยโอ้คนเข้าดูมากเลยเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆคนนะคุณจัน คุณจันทำดูนะ ลุงระวีสังเกตเออจาก เวลาลุงระวีเข้าไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆใช่ไหมคะเพื่อนๆเขาจะมีคลิปปังอย่าง มันเป็นสัญลักษณ์ยังไงคะ ลุงระวีเห็นสัญลักษณ์ที่อยู่หลังตัวเองแล้วก็พี่อีกคนนึงมันจะเป็น มันจะเป็นเหมือนธงอ่ะ พี่แววคุณพี่ยายแววทานเยอะน้ำหนักจะไม่ลดนะคะ ทานข้าวข้าวสัก เหรียญพี่ไม่ขึ้นเลย พี่ต้องทำคลิปให้มันมีคนเข้าไปชมเยอะๆค่ะพี่กนกวรรณ พี่วันก่อนแล้วก็ดูแม่ต้อย ตอนหลังไลฟ์ของคุณจันทพรก็ครบพอดี ก็ครบพอดีวันนี้ เดี๋ยวก็จะครบเข้าไปแวะดูมาแล้วน่ากินค่ะของพี่ น่าอร่อยค่ะแม่โนราต้มสมไส้ใบสมเสี่ยวจ้าโอ้เป็นตาแซ่บเขากินมะม่วงแล้วก็เอาเอาปลาร้ามาใช่ไหมพี่วันหนูก็ว่าหนูเห็นอยู่คลิปของใครนะหนูขี้ลืมหนูคิดไม่ออกวันที่ไปดู ไลฟ์ของน้องชวนอ่ะเขาเอามาศึกษาแนวทางคลิปคนอื่น เหมือนที่เขาสอนเรานั่นแหละเหมือนคนที่เขาดังๆเขาพูดนั่นแหละอะไรที่มันเป็นกระแสเราก็ทำบ้างประมาณนั้นนะคะพี่ ลุงระวีว่ามีลูกเล็กลงหน่อยก็สามโลร้อยโลสามห้าจะประมาณนั้นแหละ อ๋อน้องชวนดองปูอยู่เด้อโอ้จ้า เฮ็ดแซ่บๆแล้วจะทำไม่ได้ค่ะ พอมาเจอแล้วก็ได้รวมกลุ่ม ได้รวมกลุ่มได้อะไรมันก็คะแนนเราจะวิ่งได้เร็วขึ้นค่ะเพราะว่ามีแม่ๆพี่ๆช่วยดันไม่คุ้มก็ก็ไม่คุ้มเหมือนกันค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจลุงระวีจ้าขอบคุณทุกๆคนจ้า วันนี้มันต้องทำคลิปแหวกแนวแหวกแนวขึ้นไปมั้งคะพี่ พี่ต้องเข้าไปชมคลิปอ่า เข้าไปชมคลิปฝีมือเฮ็ดมานานแล้วแป๊บๆก็เสร็จเนาะจ้ะเขายึดอยู่ที่ความชำนาญเนาะแม่เนาะ แม่โนราสวัสดีแม่มนจ้าทักทายแม่มนนะจ๊ะนะคะค่ะสวัสดีทักทายกันนะคะ สวัสดีทักทายอากาศเย็นๆช่วงวันหยุดพักผ่อนอยู่บ้านหรือไม่ก็ไปเที่ยวนะคะ แล้วแต่ภาวิตาบอกเย็นมากเลยวันนี้ อืมจะได้เผ็ดหน่อยๆน้องชวนบอกนะคะ อ๋ออันนี้มันหลุดโอ้ปนปลาดุกมีสมผักบ่เนาะปนปลาดุกเนาะ มื้อเช้าเขาขอโทษ จ้ะเนาะปนปนแก้วกินกับผักอีหยังก็แซ่บจ้ะ กินแบบบ้านๆเฮาแซ่บจ้ะ ลุงลุยก็ถ้าอยากก็ต้องซื้อเอานั่นแหละใช่ไหมคะ น่าจะใช่เนาะแต่เรียกไม่เหมือนกันอ่ะกินให้อร่อยนะคะพี่สุภาวิตาขอบคุณนะคะมาให้กำลังใจลุงระวีค่ะ ไก่ย่าง เนื้อย่างปลาย่างไปจังสันเนาะจ้ะเนาะคือสิแซ่บ น้องชวนวันนี้ไปถ่ายคลิปที่ทะเลมาหนาวมากเลย มันอยู่ใกล้ๆกันก็ดีนะจะได้ไปขนกล้วยบ้านพี่ๆมาขาย เอามาขายแถวนี้ค่ะพี่ไอ้ตั้งค่าใหม่ๆจะมีโฆษณาวิ่งทุกคนนะคะ แม่มดเฮ็ดได้หมดสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะมาให้